หวัดดีทุกคน นี่ก็สิได้มาเปิดผ้า เปิดผ้าที่คลุมไว้ เพราะว่าหว่านเมล็ดลงไปแล้ว ครบสามวันแล้ว มื้อนี้ก็สิได้มาเปิดผ้า เพราะว่าเมล็ดที่หว่านลงไปแล้วเป็นต้นกล้า พอแต่งอกเป็นต้นกล้าแล้ว ก็ต้องรีบเปิดผ้า ถ้าเราบ่เปิดเมล็ดที่งอกเป็นต้นกล้าแล้วนี่ ต้นกล้าเขาสิ เขาสิยืดตัว การยืดตัวของเขาคือการยืดตัวหาแสง เพราะว่าที่ปิดผ้าไว้มันมืด มืดแล้วเขาก็ต้องยืดตัวเพื่อหาแสง คันเขายืดตัวยาวนี่ โอกาสสิรอดน่ะสิบ่มี เพราะฉะนั้นว่าเราก็ต้องมาเปิดผ้าเพื่อให้ต้นกล้าได้รับแสงเด้อทุกคน